จังหวัดสระแก้ว ตำรวจไทย-กัมพูชา บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปอยเปต ส่งกลับ 119 คน พลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ มารับตัวและเข้าดำเนินการในคดีจับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งสำคัญสืบเนื่องจากการที่ตำรวจไทยร่วมกับตำรวจกัมพูชาบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ปอยเปตในประเทศกัมพูชา และจับกุมเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์และคนไทยที่ไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมส่งกลับประเทศไทย ผ่านช่องทางคลองลึกอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งในเบื้องต้นมีการส่งกลับจำนวน 119 คน ส่งกลับ นายปริญญา โพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้ว หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน หน่วยงานสังกัดกระทรวงมหาดไทย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว มณฑลทหารบกที่ 19 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ โดยบูรณาการทำงานร่วมกันในการคัดกรองและคัดแยกผู้ที่ถูกส่งตัวกลับประเทศกัมพูชา ตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือ NRM โดยใช้สโมสรมณฑลทหารบกที่ 19 อำเภออรัญประเทศ เป็นสถานที่คัดกรอง ซึ่งผู้ที่ถูกส่งกลับทั้งหมดจะถูกสอบข้อเท็จจริงเพื่อคัดกรองหากพบว่ามีข้อบ่งชี้ว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ โดยถูกหลอกถูกบังคับ ถูกทำร้ายเพื่อบังคับให้ทำงาน หรือถูกแสวงหาประโยชน์เจ้าหน้าที่จะได้นำเข้าคุ้มครองณศูนย์คัดกรองกลไกการส่งต่อระดับชาติจังหวัดสระแก้ว เพื่อเข้าสู่กระบวนการการค้าการคุ้มครองและการดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อต่อไป และหากพบว่าใครที่มีคดีหรือมีหลักฐานการกระทำความผิด เช่น เปิดบัญชีม้าหรือเดินทางเข้าออกหลายครั้ง และเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวไปสอบสวน สืบสวนเพื่อดำเนินคดีและขยายผลในทางคดีโดยมีตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กองบัญชาการตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเข้าร่วมสอบด้วย จากข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการทราบว่ายังมีคนไทยจำนวนมากที่อาจจะถูกส่งกลับอีก ซึ่งในส่วนของจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวตามนโยบายของรัฐบาลต่อไป ข้อมูลภาพข่าวสวทสระแก้ว PP News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 0983894577 หรือ 0993496888 หรือ ID Line TON0643870198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 0983894577 หรือโทร 0993496888 ไอดีไลน์ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 0983894577 หรือ 0993496888 ID Line ต้น 0648370198